มาครับ ซีดาน จัดไป แล้วจะโดนกันกี่ตัวนั่งนับกันเลยนะ ลุยฮะ ผมไม่ได้หวังขายอยู่แล้วเราตีเล่นชิวๆครับ ไป ลุยครับลุยครับลุยครับ โอเวอร์ร้อยหนึ่งแล้วว่ะ คลิกเดียวร้อยสองเฮ้ย เฮ้ย เอา เฮ้ยแรงไป แรงไปโอเคโอเค โอเคโดนไปสามขาดทุนไปหนึ่งแล้ว ขาดทุนไปหนึ่งแล้ว <laughs> เล็กๆไม่ใหญ่ๆชอบบาย laemsing มา อะไรพร้อม เอาเป็นเตเต้ครับ มาเว้ยมาเว้ย ไม่วันป๊อก ไม่วันป๊อก ป๊อกสองยังไม่มา ป๊อกสามยังอยู่ โอ้โหวันนี้เลทแปลกๆว่ะ โอ้โหหมด หมด หมดอะไรหมดครับ บ้ามากๆทุกวันนี้สูตรรูเตี๋ยวไม่เอาเลยฮะ รอบนี้อะไรสิบสี่ตัวถ้าสิบสี่ตัวกับสิบตัวตีแล้วไม่ติดเนี่ยอันเนี้ยผมว่าแปลกๆละ นะครับ ถ้ามันไม่ติดนะมันแปลกๆละ สอง สาม โอ้ หกตัวครับ หกตัวครับ ไอ้สูตรรูเตี๋ยวมันไม่ค่อยมาหรอช่วงเนี้ย เอาให้เด็กมันรู้ได้ปะ ไอ้แหลม ไป อ่า โอ้โห กลัว แหลมกลัว ไม่ลุยวันนี้มันจะไปลุยวันไหนวะมันไม่ขึ้นวันนี้มันจะไปขึ้นวันไหนเหมือนกันนั่นแหละมา มันจะไปขึ้นวันไหนทุกคนใช่ไหม เขาไม่มาวันเนี้ย มันจะไปมาวันไหนวะ โอ้ พอแล้ว บ้านี้กูบ้าละ อ่า โอ้ทุกคนไม่ต้องไปนับมันนะ มันจะเจ็บ เฮ้ย เกินกลัวมันบักปะเนี่ย มาเฮ้ย มาดิไอแหลมโซ่หลุดกูโซ่หลุด เส้นทางลูกผู้ชายเอาให้สุดเอาให้สุดไป เฮ้ย ท่ามึงอ่ะ เออ โอ้โห เบิกกูย่อยมาร์เคไอไปเลย โดนไปกี่ตัวแล้วครับนั่นน่ะ ไม่อยากนับเลยทุกคนต้องกรอนะกรอไปนับดูนะโดนไปกี่ตัว แทบซีด ซีดาน ไอ้เปรต เบิ้ลแม่งไปนี่มันไม่ส้ม พอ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 เอาไว้แดงพอ เอาไว้แดงพอครับโอ้โห ผมเก็บไว้ตีมาร์เคเกือบยี่สิบสามสิบตัวครับดูครับ เหลืออยู่เนี่ยครับหกตัวครับ เส้นทางลูกผู้ชายตอนนี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะทุกคนมันล่อหนักมากอันตราย อาจถึงตายได้ครับตอนนี้อย่าเสี่ยงโอ้โห ไปรอดูตอนแบบรีวิวเลย มา กำลังร้อนๆกราฟกราฟกำลังขาลง มาครับสี่
Tu lado para ayudarte como quieras.
สามแอคแท็กนะ
Estoy deseando que empiece el partido.
แผนที่ผมเล่น
Sigue avanzando, puede haber peligro. Combina con Sócrates.
ลาฟินยาด้วยขวาลูกนี้เรียบร้อยครั
Y llega el primero.
บ ซีดานยืนดีใจอย่างเดียว
Sócrates.
โอ้
Saca la escoba para recuperar ese balón.
ลองสังเกตดูดีครับซีดานแทบไม่เห็นเลยนะ
Zidane.
คือ ผมว่าถ้าเอาไปยืน ซี เอ็ม อ่ะเท่าที่ผมเล่นมา ซี เอ็ม มันก็พอยืนได้นะครับ การยืนไม่ไม่ได้ทำให้ทีมเราได้เปรียบมากขนาดนั้นโอ้โห มาว่ะช็อตคมมีให้เห็นว่ะ ช็อตคมมีให้เห็นว่ะ
Referencias en el
เอาว่ะ โอ้โหมีช็อตคมให้เห็นนะฮะ
Combina con Garrincha.
เว้ยเชด ถ้าวัยรุ่นบราซิลนะเมื่อกี้มาเด้มาหมัดผมยังไหวผมบอกเลย
Hacer ese gol.
ไป
Cruyff.
ไป ไปโอ้โหนูโน่เมนเดสเร็วครับเร็วไม่วัดไม่วัด ไหลให้มาลาบินย่าครับ
Minutos más de juego.
ริคาโดคาวันโย โยกหลอกเข้ามาจ่ายมาซีดานซีดานม้วนโอ้โหหมดเวลาเฉยแล้วดูซีดาน ซีดาน วันนี้เป็นวันของเขาโอ้โห
En el ataque anticipado.
โอเค ยังได้ทุ่มอยู่ ซัมบอต้าไหลไม่ซีดานครับ
El cuero para Zinedine Zidane.
หามุมลองยิงไกลดู
Cuéntala que tienes a quien pasársela.
ลองยิงไกลเป็นไงโอ้โห ไม่หายว่ะ ซีดานเล่นสั้นกับกุลิต
Para Ruud Gullit.
ไหลมาให้ซีดานอีกรอบ
Crear peligro aquí.
ซีดานโอ้โหโดนแย่จากข้างหลังเห็นไหมมันมันช้าอยู่ครับ
Pelota.
มันไม่ค่อยเร็วอ่ะรู้สึกยังไงไม่รู้อ่ะล่อมาร์คเคผมไปยี่สิบตัวด้วยนะตัวเนี้ย
Rafael Leao con el balón.
เฮ้ยเฮ้ย
Que se viene
เว้ยเว้ยโอ้โห โดนหลอกเขาบอกหลอกควายสบายใจจังอ่ะ
Alejo Verde Cruyff.
แล้วก็อีกอย่างคือเกมไม่ไม่ไม่ค่อยเห็นเติมเกมแต่เหนื่อยไปรู้ไม่รู้ว่าจะเหนื่อยจากไหนเหมือนกันนะครับ
Pollo.
ไม่ค่อยเห็นเติมเกมนะแต่เหนื่อยละแบบกล้องจับไปทีคือเหนื่อยไปแล้วนะครับเฮ้ย
Segundos de
เสมอไปเนี่ย โห ผมว่าใช่
Tiene ahí el empate.
เดมเบเล่อย่านะลูก โอ้โหผมว่าใช่
El ataque.
ผมว่าใช่โอ้โหมาหมัดเคลียร์เลยลูกเคลียร์เลยเคลียร์เลยเคลียร์ไปอีก
¿Dónde Y esto es todo.
เออ ผมจะลองเอาส่องไกลเนาะเห็นเขาบอกว่าส่องไกลยิงไกลคมมากนะครับ
Intensito. En ataque buscando el gol.
ดูดิแต่มันง้างช้ามาก เล่นในคอมมันก็เลยแบบกดปุ่มยากนะครับ
Gianluca Zambrotta.
สวยครับลูกนี้โอ้ไม่หายซีดาน what the fuck กิงเกอร์ เต็มขมับอ้าวซีดาน ลูกนี้โอ้โห นี่ไง
El cuero en poder de Sócrates. Rafinha. Pelota para Ruud Gullit.
โยนครับพักมาซีดาน
Ribery.
โอ้โห
Sublime de Donnarumma.
ยิงแบบเผลอๆเขาเรียกว่ายิงแบบเผลอๆต่อไปซีดานเลยครับ เอาไป เฮ้ย โอ้โห บ้าจัด
Probó desde muy lejos, bien.
บ้าจัด
Clara de gol. Balón a las manos. Gullit. Rafinha. Cruyff. Esto se acabará en tres minutos.
ริเบเล่ โอ้ยซีดานไปไหนไม่รู้ครับ
Recibe Sócrates.
โอเค โอ้โหดอน
Ribery puede disparar.
โอเค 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 เกือบไม่ได้แล้ว
El silbato indica el final de los primeros cuarenta y cinco minutos.
สามศูนย์ครึ่งแรก ซีดานจัด ไกลๆไปสอง เมล็ด ตึงเปรี้ย
Empieza la segunda parte. No lo tiene nada fácil el Liverpool tras los goles en el primer tiempo.
อ้าว
Pero
โอ้ยนึกว่าจะ
nunca se deben bajar los brazos.
ยิงเข้าประตูตัวเองละ ตกใจ ได้ไหม โอเคครับ
Intercepta Virgil van Dijk.
โซเตส ไหลมาโยนครับ
El cuero para Zinedine Zidane.
ซี ดาน ซีดาน ซีดาน ซีดาน
Sube el balón y pueden pasar cositas.
ซี ดาน แตะเข้ามาตรงกลางม้วนออกมาอย่างนี้ แล้วก็มุมเดิม ยังไง โอ้โห
Partidazo con mayúsculas.
นิ้วแดงมารัวเลย
Hat-trick.
นี่แหละวะใช้ให้ถูกใช้ให้เป็น
Este cuatro a cero deja esto bastante sentenciado.
โอ้โหและไม่น่าจะเล่นแล้วครับนั่นไง
Ah, la
งอนกันซะแล้วซีดานแฮตทริกไป
propia portería. Menudo momento tiene que estar pasando ahora mismo.
ดีเจครับผม
Donnarumma. Y es gol.
เจ็ดศูนย์สกอร์
Sócrates arma el ataque y tiene apoyo.
สกอร์ คุ้นๆนะ และทีมมันก็คุ้นๆด้วยใช่ไหม
Recibe
โอเค จบไปครับเจ็ดศูนย์
que pase en este partido.
โอ้โห
Interesante el duelo de hoy. Lo normal sería ver un partido de alto nivel.
สปาเฮ้ยสปาตา คัส
Vamos a ver si cumplen los dos equipos.
โอเวอร์ ร้อยสี่ครับ นี่นะครับร้อยร้อยสี่นะดูครับ
Controla Cristiano Ronaldo.
ทีมจัดร้อยสี่จัดยังไง
Mbappé.
เอ็มบัปเป้ อันนี้เขาเร็วกว่าครับ มันเร็วกว่าอย่างแน่นอน อ่ะเข้ามาสวย
Juega Patrick Vieira.
โอ้โห
Hay falta clara, libre directo.
ฟาว ยิงไหม
A la madera y continúa viva.
โอ้โห มียิงแล้วหันหน้ามาแอคใส่กล้องด้วยซีดาน
De falta directa.
ซีดานเขาจัดผมไปแล้วนะหนึ่งเมล็ดนะ
Vieira.
เอา นั่นไง จะหลุดจะรั่วว่ะ
Acaba de liar la parda con esa pérdida.
เขา จ่ายพลาดแล้วไปจ่ายเขาอีกครับ โอเค เอ็มบัปเป้มันปั่นไม่โค้งมาก ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
Sócrates.
อะไร อื
Petit corta el pase.
มจ่ายบอลพลาดกันเยอะจัดเลยครับ
Ahí está el Milan exhibiendo su juego. Mueve para Zidane.
แย่ลูก โอ้โห แล้วซีดานเขาจัดผมไง โอ้ โหจีจี
Para el equipo de casa que se va
ครับ ผมเจอทีมร้อยสี่ว่ะ ครั้งแรกว่ะตั้งแต่เล่นมา
Decepción.
ก็สำหรับในความคิดผมนะ ซีดานเนี่ย ที่ผมเล่นมาโดยตลอดเลยนะ ผมอัพเป็นการจ่ายบอลนะครับ แต่ว่าแบบอัพร่างกายเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ลองเลยนะครับผม แต่เอาจริงๆ ถ้าอัพร่างกายจะดูดีขึ้นไหมผมว่าก็อาจจะ buff บางเรื่องขึ้นมานะครับแต่ก็อาจจะมีจุดข้อเสียที่เสียไป แต่ข้อดีที่มันจะได้มาเลยจากการอัพร่างกาย นั่นก็คือความอึดครับ เพราะว่าซีดานเนี่ยเป็นตัวหนึ่งเลยนะครับที่เล่นได้ไม่เต็ม เก้าสิบ นาที ประมาณ หกสิบ นาทีเนี่ยหลอดเหลืองแล้วครับ ตอนที่ผมเล่นใน stream เนี่ยก็น่าจะได้เห็นกันอยู่นะครับ คือถ้าเอาพูดตามความเป็นจริงเลยก็รู้สึกเฉยๆนะครับ ไม่ได้รู้สึกว้าวอะไรขนาดนั้น แต่พอมาบางเกมอย่างเงี้ยที่มันไม่มีจังหวะยิงไกลเออ มันก็คือไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันเก่งหรือมันว้าวอะไรขนาดนั้น แล้วก็ในเกมรู้สึกว่าดูช้าๆด้วย เออ ถ้าถ้าให้สำหรับผมตัดเกรดนะ ผมว่าตัวเนี้ยอยู่ในเกณฑ์ที่แบบดีนะครับ คือดีดีแหละ แต่ยังไม่ได้ดีมากอะไรขนาดนั้นนะครับ ถ้าเทียบกับกุลลิต ผมว่ากุลลิตยังยังดูดีกว่านะครับผมสำหรับซีดานนะ ผมว่าถ้าใครเล่นกลางสามอย่างเงี้ยควรอัพร่างกายนะ ควรอัพร่างกายเลยนะครับผมนะ หรือว่าถ้าใครที่มีกลางสำรองเนี่ยค่อยมาอัพเป็นการจ่ายบอลก็ได้นะครับผมถ้าถามว่ากับราคาปัจจุบันน่าซื้อไหมกับตัวนี้ ผมว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่คุณต้องเอาไว้ดัน over ครับ ใช่ มันมันจำเป็นมากที่คุณต้องเอาไปดัน over นะครับผม อย่างอย่างเช่นใครจะไป over ร้อยสี่อย่างเงี้ย ผมว่าซีดานก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์เลยที่คุณจะจะเอาไว้ดันไป over ร้อยสี่ถ้าสลับผมก็ถือว่าเล่นได้นะครับ เล่นได้อยู่ในเกณฑ์ที่เล่นได้นะครับ คือไม่ได้แย่นะครับผม แต่ก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับผมนะซึ่งสำหรับตัวผมเนี่ยก็น่าจะเห็นคลิปที่ผมเปิดได้เนาะใน ไอ ดี หลักผมผมก็เปิดได้มาเป็นตัวขายไม่ได้ ผมก็ตีขึ้นเม็ดแดง โดนไปก็ ยี่สิบ ตัวนะครับรวมๆแล้วนะครับผมนะก็ถือว่าได้ตีให้ทุกคนมาดูนะครับได้ให้ดูสนุกๆกันนะครับผมนะก็สำหรับผมซีดานผมว่าถ้าใครจะไป over ร้อยสี่หรือว่าจะไปร้อยสามอย่างเงี้ยปลดให้เป็น over สูงๆตัวนี้คุณก็ต้องมีในทีมครับซึ่งก็ถามว่าเล่นในเกมจริงเก่งไหมก็ก็ ก็ได้อยู่นั่นแหละนะครับตามที่ผมเล่นให้ดูเลยนะครับถ้ามีช็อตยิงไกลโล่งๆอย่างเงี้ย power shot อย่าลืมครับซีดานคมมากนะครับผมคมจริงๆครับคมแบบคมจัดเลยแล้วก็ลูกปั่นครับตัวเนี้ยที่ดูดีด้วยนะครับปั่นดีเลยแต่เวลาเล่นในเกมวิ่งในเกมเนี่ยอาจจะไม่ไม่ได้ดูเร็วนะครับจะดูช้าเลยแหละนะครับผมดูตัวใหญ่เทอะทะเลยก็จะประมาณนี้แหละนะครับผมนะซีดานนะครับรีวิวตามความเป็นจริงเลยนะครับผมหรือว่ามาดูในไลฟ์ผมก็ได้นะครับเวลาผมเล่นปัจจุบันผมก็ยังเอาซีดานในการเล่นอยู่นะครับผมในทีมปัจจุบันนะครับผมก็ถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะหัวไข่ดาวสวัสดีซีดานของเราก็จบไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกคนมากที่รับชมจบนะครับก็ขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ
I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah.